EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ตัดสินใจยากเหลือเกินตอนจะต้องเลือกเพลง For Eve เพราะคุณผู้ฟังแบบกำลังแบบเขาเรียกอินกับอนงก็เลยอยากขอเพลงวัดปะล่ะอนงคือหนังอะนะคะ ในขณะที่บางคนก็ขอ Hot to Hot อย่างที่อ้อมบอกไงโอ้ยตอนที่รู้ว่ามีคนขอวัดปะล่ะอ่ะแล้วฉันจะทำไงกับ Hot to Hot โอ้ยก็เลยอ่ะสลับกันบ้างก็แล้วกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าคนนั้นขอเพลงนี้คนนี้ขอเพลงนั้น และบางครั้งเป็นศิลปินเดียวกัน เราก็ต้องตัดสินใจวัดใจกันไปนะคะ วัดปะล่ะวัดไปแล้วนะคะ แล้วก็มีข้อความของคุณผู้ฟังบอกว่าพี่อ้อมครับ วันนี้ดีใจมากเลยครับ ซื้อสลากออมสินเพื่อจะไปลุ้น111 ล้านกับพี่อ้อมครับ คุณคิดว่าอ้อมอยากได้คู่แข่งเพิ่มเหรอ อ้อมไม่ได้อยากได้คู่แข่งเพิ่ม แต่อ้อมเป็นผู้เข้าแข่งขันที่แฟร์พอ ยินดีต้อนรับสู่สนามการแข่งขันของเราค่ะ พรุ่งนี้น่าจะไม่มีกระจิตกระใจทำงานกันเดาว่าเนาะพี่อันเนาะน่าจะลุ้นกันตาหูหลุดเลยนะคะ ก็ลุ้นกันเอื้อกอะพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้วันที่16ใช่ป่ะอันพรุ่งนี้วันที่16วันนี้วันที่15ถ้าคุณจะซื้อก็ซื้อวันสุดท้ายอะเพราะวัน16ไม่ละพรุ่งนี้ซื้อ15มันเอฟเฟกต์พรุ่งนี้16เริ่มแล้วลุ้นเลยตอนบ่าย เพราะฉะนั้นวันนี้อ้อมจะพูดเรื่องของการออมเงิน ถ้าคุณไปซื้อไม่ทันเก็บเงินมาออมก็ได้นะ ปลอบใจเรามีวิธีให้เงินมันทำงานได้หลายแบบ อันหนึ่งก็ไปซื้อสลากออมสิน อันหนึ่งก็ถ้าใครไม่ชอบลุ้น และอยากได้ดอกเบี้ยที่สูงไปเลยอย่าง 2.84% ต่อปี หรือเทียบเท่ากับเงินฝากประจำไปที่ 3.34% ต่อปีอ่ะฟังทางนี้เพราะออมสินเขาเตรียมเกษียณให้กับชีวิตค่ะ ให้คุณได้เกษมสำราญเห็นไหมดูมีความสุขดู happy นะคะกับเงินฝากเผยแพร่พิเศษเพื่อการเกษียณ 10 ปี พิเศษเฉพาะบุคคลธรรมดาอายุ 40 ปีขึ้นไป <laughs> นับตามพศนับยังไงก็ถึงเข้าเกณฑ์แน่นอน แต่บางคนอาจจะ อุ๊ย หนูยังไม่เข้า คุณพ่อคุณแม่เข้าแล้ว แต่เด็กที่จะนับแล้วคุณพ่อคุณแม่เข้าแบบเพิ่งเข้าเนี่ยหนูต้องนับเลขแต่อายุ5 ขวบเลยนับเผื่อคุณพ่อคุณแม่อ่ะเผื่อญาติพี่น้องและวางแผนให้ตัวเองกับคุณผู้ฟังในวันที่ 40 ปีขึ้นไปถูกไหม รับดอกเบี้ยอย่างที่อ้อมบอกคือ 2.84% ต่อปี เทียบเท่ากับเงินฝากประจำอยู่ที่ 3.34% ต่อปี ก็คือรับดอกเบี้ยเต็มๆแบบไม่เสียภาษี เปิดบัญชีขั้นต่ำนะคะ รายละ 100,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 1 ล้านบาทนะคะ ลงทะเบียนรับสิทธิ์และฝากเงินผ่าน 3 ช่องทางนะคะ ดังต่อไปนี้คุณลองฟังดูว่าคุณถนัดทางไหน 1. www.gsb.or.th 2. Line Official GSB Society 3. แอปพลิเคชัน MyMo เปิดไม่ได้ยากนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้ หรือจนจะครบวงเงินที่ธนาคารกำหนด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center 1115 หรือ gsb.or.th เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด <coughs> เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม <coughs> และพรุ่งนี้ เพื่อตัวเองค่ะ111 ล้าน ไม่ใช่เพื่อใคร ตัวใครตัวมันกันเลยจ้าพรุ่งนี้ช่วงบ่ายนะคะ วันนี้ค่ะนี่อ้อมไอแต่อ้อมคิดว่าไม่ได้เป็นอะไรหรอกมันคือสำลักคนเรามันเกิดขึ้นได้สำลักอะไรบ้างสำลักอาหารสำลักน้ำลายนู่นนี่นั่น คือวันนี้อ้อมได้รับข้อความจาก รุ่นน้อง ก็บอกว่าเป็น มีอาการไม่สบาย ปรากฏว่านึกว่าตัวเองอ่ะจะเป็นโควิด คือมีไข้เบาๆแต่ไม่ได้มีอะไรมากเลยไม่มีอะไรมากเลยแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นโควิด คือเดี๋ยวนี้ไม่มีใครกังวลเรื่องเป็นโควิดมากมายอะไรนะแต่ป้องกันได้ก็ป้องกันไม่เป็นได้ก็ดีกว่าบางคนก็ยังพูดกันแบบนี้ปรากฏไปตรวจเป็นฟลูเอจ้ะ ก็คือเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ถูกไหมฟลูเอคือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ประเด็นที่น่าสนใจเขาบอกว่าพี่อ้อม แต่วัคซีนช่วยได้จริงๆนะและอาการเขาไม่เยอะมันผ่อนหนักให้เป็นเบาอันนี้เขาก็รีวิวจากคนที่ฉีดเองอ่ะคุณผู้ฟังแล้วเขารู้สึกว่าสำหรับเขาร่างกายมันรับได้เพราะบางคนพอไม่ได้ฉีดสิ่งที่เกิดขึ้นคือซมอยู่เหมือนกันและอาการมันจะ โควิดกับฟลูเออ่ะมันจะมีคนแบบ น่าจะไม่ได้โควิดแหละ หรือบางคนก็น่าจะโควิดแล้วเป็นโรคตรงข้ามอ่ะก็คือเราเดาไม่ได้ทั้งหมดแล้วก็ลองต้องตรวจถ้าพอมีอาการที่เข้าข่ายใช้ ATK ยังใช้ได้อยู่และถ้าไม่แน่ใจก็ไปโรงพยาบาลนะคะแล้วก็จะมีหลายหลายที่ที่เขามีฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่4สายพันธุ์อย่างที่ออฟฟิศเราก็มีราคาเข็มทั่วไปมันอาจจะพันกว่ากี่ร้อยลองหาดูสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ยังไงแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่หรือคุณตาคุณยายของบ้านไหนก็แล้วแต่ที่เป็นผู้ใหญ่โดยเฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะไปฉีดไว้ คือฉีดไม่ได้แปลว่าไม่เป็นแต่ถ้ามันจะต้องเป็น ผ่อนหนักให้เป็นเบาค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม นิกาโอครีมเปลี่ยนสีผม ไม่มีแอมโมเนีย กลิ่นไม่ฉุน คูเรียไลท์จากไปรษณีย์ไทย ส่งรสชาติไทยไปไกลทั่วโลก และสินเชื่อรถยนต์ UOB Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน
เรื่องราวของพุทธพุทโธในแต่ละพุธบางทีมันก็จะมีเรื่องของความรัก ในแต่ละครั้งบางทีมันก็จะมีเรื่องของความสัมพันธ์ในบ้านและความสัมพันธ์ในบ้านมันไม่ได้มีมุมเดียวนะคะคุณผู้ฟังมันมีหลากหลายมากจริงบางทีมันเป็นมุมที่ลูกเห็นพ่อแม่บางทีเป็นมุมระหว่างลูกกับพ่อลูกกับแม่ พี่กับน้อง คนนอกที่แต่งเข้าไปเป็นคนในแล้วก็ต้องเจอปัญหาอันนั้นแค่นี้ยกตัวอย่างให้ยังหัวจะปวดเลยเพราะฉะนั้นนะคะวันที่ยังไม่ใช่เรื่องของเราเราก็ไปฟังดูแล้วเราลองฝึกกันไป ว่าสิ่งที่เรามองเห็นมันใช่หรือไม่ไม่มีใครตอบอะไรล่วงหน้าได้นะคะได้แต่หาทางออกที่ดีที่สุดของแต่ละคนคืนนี้3 ดีเจค่ะอันเติ้ลและต้นหอมจะนั่งอยู่ตรงนี้ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มไปพร้อมๆกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มนิกาโอครีมเปลี่ยนสีผมไม่มีแอมโมเนียกลิ่นไม่ฉุนคู่เลียนไลท์จากไปรษณีย์ไทยส่งรสชาติไทยไปไกลทั่วโลกสินเชื่อรถยนต์ UOB Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงินนะคะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ส่งข้อความมานะคะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครก็แล้วแต่ที่บอกว่ากำลังรู้สึกแย่หรือในขณะที่บางคนบอกว่าโอ้ฟังแล้วได้กำลังใจในการใช้ชีวิตทุกๆวันเลยครับโดยเฉพาะช่วงท้ายรายการหมายถึงว่าอ๋อพี่เขาจะไปแล้วกำลังจะหมดวันกำลังใจเลยได้อ๋อพระอาทิตย์กำลังจะตก <laughs> พี่เขาลาไปพร้อมกับอาหารเย็นอย่างนี้ทุกวันเหรอครับแต่จริงๆแล้วนะคะก็ขอบคุณถ้ารู้สึกว่าการฟัง EFM แล้วมันทำให้คุณมีกำลังใจที่จะแบบเป็นส่วนหนึ่งที่เราใช้ชีวิตไปด้วยกันเพราะอ้อมเชื่อว่าบางทีเราทำอะไรให้กันไม่ได้มากไปกว่า ที่จะให้กำลังใจกันแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองแล้วก็บอกว่าเฮ้ยขอให้พรุ่งนี้ตื่นมามีร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจที่พร้อมที่จะลุกขึ้นมาทำงานนะลุกขึ้นมากินข้าวลุกขึ้นมาทำธุระปะปังใดๆของคุณก็แล้วแต่จะได้ตามหน้าที่หรือตามความชอบ อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะเพราะถ้าร่างกายเราแข็งแรงจิตใจเราไหว มันก็จะทำให้วันหนึ่งของเราผ่านไปได้อย่างเท่าที่มันจะดีได้อ้อมเชื่ออย่างนั้นเพราะทุกวันมันมีปัญหาของมันอยู่แล้วแต่เราก็ต้องใช้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในการแก้ไขนะคะแล้วก็เผชิญกับมันไปขอให้คุณได้เจอกับคนดีๆขอให้เจอกับคนที่ขับรถพาคุณไปที่หมายที่ดีไม่โกงราคาไม่ขับสวิสวาทขอให้คุณเดินถนนเจอกับคนที่แบบเป็นมิตรก็แล้วกันนะคะรักษาสุขภาพกับคุณผู้ฟังคืนนี้นอนหลับให้สบายเราไม่อยู่ในช่วงร้อนมากกันแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
เพื่อนคนหนึ่งแอบรักเธอ เก็บงำความลับนั้นอยู่ภายใน ก็ไม่เคยเปิดเผยไป ด้วยกลัวจะเสียใจ จะเสียเธอ ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหวถ้าสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่ เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป หากเป็นใคร ไม่ใช่เธอ สักวันอาจให้รู้อาจบอกไป แต่เป็นเธอ ที่คุ้นเคย ก็เลยต้องยับยั้งคอยชั่งใจ ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ
พยายามจะลืมทุกสิ่ง และอยู่กับความเป็นจริงทุกๆวัน พยายามจะเดินก้าวไปไม่กลับหลัง แต่มันต้องพยายามเหลือเกิน ออกไปพบคนใหม่สิ่งแวดล้อมใหม่ๆลองออกไปเพื่อทำอะไรที่ไม่รู้สึก เหมือนเดิมแต่มันก็ยังแปลกยังรู้สึกแปลกแปลกไม่ว่าจะเป็นใครก็ไม่พอใจสักที ฉันกำลังตามหาเธอในคนใหม่ทุกคนที่เดินเข้ามา ไม่ใช่เขาไม่ดีแต่แค่รู้สึกไม่เหมือนเธอฉันกำลังตามหาเธอแต่ไม่ว่านานแค่ไหนก็หาไม่เจอ เพราะมีเพียงแค่เธอที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบนั้น